มื่อนี้ออกมา หา ตกเบ็ดครับผม ไปหลายคลองแล้วครับ มากับบาววี่กับบาวเยอะ น้ำมันลงครับผม ท่านได้ปลาพอตัวอยู่ ผมก็เลยเลาะมาตีผึ่งแถวแถวหม่องที่เคยตีนี่ครับ พวกนั้นตกเบ็ดอยู่พุดครับข้างหลังพุ คนครับรถจอดอยู่พุ ผมก็สิเลาะมาหาเลาะเบิ่งตีผึ่งแถวนี้ครับ น้ำก็ลงครับผม น้ำคลองน้อยๆนี่ ไปสองคลองแล้วครับ ท่านได้ปลาอยู่ครับ แล้วสิเลาะไปเบิ่งทางใหม่อีกผมเห็นแล้วครับ อยู่โล่งๆนี่แหละครับ เดี๋ยวไปก็เห็นเลยครับ โอ้ย มีน้ำมาเนาะผึ่ง หวังผึ่งน้ำหนานี่คือสิบ่ค่อยมีหรอกครับ นี่ครับผมโอ้ร่างสวยงามมากครับผม ร่างสวยครับร่างสวย มีน้ำให้บ่เนาะ ร่างขาวๆกำลังกินเลยแหละครับนานี่ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่ก่อน ครับผม ครับผม เห็นไหมครับ อย่างงามเลยครับ เบยสวยสวยสวย รังขาวโบ๊ะเลย ครับผม นี่ มีน้ำด้วยครับผม มีน้ำครับมีน้ำ น้ำงามเลยครับ ปิดตาครับผม รังกับขาว สวย ครับผมไปต่อครับ โอ้งามดี